เอาเฮ้ย อะไร sleeping sleeping เฮ้ย ตกใจหมด เอาละครับนี่แหละครับสายลมสิทธิ์จ่าหมาน nickname ของเรา เฮ้ยเฮ้ย tell her ตักเตือน เอาละครับมิสเตอร์สายลมสิทธิ์จ่าหมาน The Blue Corner โอเคเริ่ม start round one เอาลง ลง โอเคเริ่มยกที่หนึ่ง round one Ready fight left blue blue fight left kick left show elbow โอ้โอ้ elbow oh my god โอ้โหแม่ไม้มวยไทยจัดเต็มเลยเอาละครับ left fight ต่อมา blue สวนกลับ fight left kick left knee นี่นี่นี่โอ้โห นี่เป็นร้อย แจ็คด้วยโอ้ยนับครับผม one two three four five six นาตาลี 3 minute one round มันยกหนึ่งไปไหนว่ามนตีมนตี Hey 1 minute three for one round 3 minute three for one round โอเค you know โอ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรอะไรวะน่ะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว มันผมไม่ใช่นักมวย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไปนู่นเอาครับ Drinking some water drinking some water โอเค Thank you โอเค Thank you very much Miss ลุง แล้ว ทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วเปื้อน Where are you go? Oh man man โอเคแม่บ้าน เอาละเริ่มยกสองต่อครับผม round two เอาละมา No no kiss cannot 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 kiss โอเค มาเริ่ม start round two fight เอาละครับ red blue blue kick red double kick oh my god one Two, three, four, five, six, seven. เฮ้เฮ้เฮ้มาทำไม อะไรกันล่ะเนี่ย wrestling MMA นะคล้ายๆ MMA ป่ะนับนับเลย เอาละกองเชียร์ก็ไม่พอใจตอนนี้ โอเค เอาว่าใหญ่โตทีนี้ เอายังไงวะเนี่ยทำแม่งมวยไทย รูรูซุยแปะคิก Oh my god. Two, three, four, five, six. Special skill เต็มเต็มๆต้องขอด็อกเตอร์เอาน็อกแล้วรีบไปไหนล่ะ Original checking เช็ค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 เฮ้ด็อกเตอร์ชกต่อไหวไหม ไม่ไหวครับผมสถิติการชก แชมเปี้ยนตกของมิสเตอร์สายลมสิทธามา นี่แหละครับ The Champion ความจริง ได้แก่มิสเตอร์สายลมสิทธิ์จากงาน The Blue Corner เอา Ambulance standing by, ambulance standing by. Stretcher. โอเค stretcher มาแล้ว เอาน้ำมวยลงไป โอเค Let's go now. Go. เป็นการดูความเป็นตรงนี้เอาละครับท่านผู้เกียรติที่เคารพรักครับการแสดงโชว์เร็วตังของเราต้องจบลงกับเพียงเท่านี้ We hope.